ตอนนี้นะ คือมันมีการประกาศขายบ้านในญี่ปุ่นเยอะมาก แล้วก็ไม่ได้ราคาสูง คือการมีบ้านในญี่ปุ่นตอนนี้ก็คือเป็นเรื่องง่ายแล้วเธอ แล้วมันก็ราคาถูกด้วย แล้วต่างชาติตอนนี้เนี่ยก็คือ จ้องเลย คือญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นสังคมผู้สูงวัยอย่าง 100%ละ คืออัตราการเกิดต่ำแล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่เยอะ แล้วส่วนมากเนี่ยไลฟ์สไตล์ของเขาก็คือเหมือนคล้ายๆกรุงเทพแหละ เหมือนคล้ายๆคนไทย ก็คือผู้เฒ่าผู้แก่ก็อยู่บ้านไป อยู่บ้านตามต่างจังหวัด ทีนี้อยู่ไปแล้วยังไงอะ แก่แล้วก็ต้องยังไง เกิดแก่เจ็บแล้วยังไงคะลูก ชัตดาวน์นึกออกไหมล่ะ ปิดสวิตช์ไง ดับศูนย์คุณนา บ้านที่อยู่ก็กลายเป็นบ้านร้าง ลูกเต้าเอ่ยอะไรเอ่ยก็ไม่ได้นิยมจะไปเอาสมบัติที่เป็นบ้านร้างตรงนั้น เนื่องจากว่าจะต้องเสียภาษีอะไรต่างๆ ค่าบำรุง แล้วก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรไง คือครอบครัวของญี่ปุ่นมันจะเป็นครอบครัวเดี่ยว บางทีก็เป็นโสดเป็นอะไรก็ไม่รู้จะยังไงก็อยู่ที่ในเมืองก็ทำงานต่อ นะ ทีนี้เนี่ยถามว่ามันมีเยอะแค่ไหน 9 ล้านหลัง แล้วเขาเชื่อว่าปี 76อ่ะจะมี 11 ล้านหลัง นึกออกไหม เยอะมาก เยอะมากๆเลย ตอนนี้ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เหมือนกับมีธนาคาร อากิยะที่เป็นรวบรวมบ้านเนี่ยบ้านร้างต่างๆเนี่ยเอามาทำเช่าทำอะไร ปล่อยของปล่อยขายอะไรต่างๆให้ชาวต่างชาติ และญี่ปุ่นเนี่ย ถามว่ามันยังไงมันก็คือค่าเงินมันต่ำมากตอนเนี้ย คนก็เลยไปเที่ยวเยอะล่าสุดเนี่ยก็มีคนเที่ยวกว่า 3 ล้านคนไปเที่ยวญี่ปุ่น นึกออกปะ บงบ้านอะไรก็จะเนี่ยต่างชาติจ้องแหละ คือบ้านส่วนใหญ่เนี่ยต้องบอกว่ามันจะอยู่ตามชนบทนะ แล้วคนต่างชาติที่เขาไปซื้อเขาก็ don't care อยู่แล้วว่าจะมี ghost มีอะไรใครตุยเย่อะไรมาก่อนไม่สนใจค่ะ ซื้อก่อน แล้วก็จะเลือกทำเล คนที่ซื้อเนี่ยเขาจะเลือกทำเลส่วนมากก็จะคือใกล้ริมแหล่งน้ำริมน้ำใกล้ภูเขาต่างๆ ญี่ปุ่นมันสวยไง อ่ะทำนองนี้ ติดทะเลติดแม่น้ำติดภูเขานะ เลือกเอาช้อปปิ้งเลยค่ะ